สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทางช่อง THTV Today จะพาเพื่อนๆมาพบกับภาพมุมสูงทุกจังหวัดในภาคกลางก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้นเพื่อนเอนก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครต์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครต์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ของทางช่องด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอขอบคุณครับ